สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับโบในช่วงรีวิว mod นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้นะคะโบก็จะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้นะ อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออกก็ไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้แต่ว่าโบจะแปลภาษาไทยนะคะ ก็คือ เราจะเผา ก็คือว่าเวลาเราเผาอะถ้าเราเผาเนื้อซอมบี้มันจะกลายเป็นเนื้อสเต็กนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะคะ อยากเห็นแล้ว เนาะ กดผิด เดี๋ยว โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็อุปกรณ์ก็มีในกล่องนะคะ คือเนื้อซอมบี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะหยิบเนื้อซอมบี้มาประมาณ 10-30 กว่าชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ 11 ขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเผากันเลยนะคะ ใส่เนื้อซอมบี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปค่ะ มันจะกลายเป็นเนื้อสเต็กนั่นเองนะคะ กินแล้วไม่ติดพิษด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ เราก็จะไม่ต้องไปฆ่าวัวอีกแล้วนะคะ โอ้โห ของเขาดีจริงๆ ก็โบได้มาถ่ายตรงเนี้ย นี่นะคะ คือ ออกมาหน่อยนึง กินแล้วไม่ติดพิษนะ เดี๋ยวโบจะวิ่ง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  นี่ โอ้โห ไม่ยอมหิวกระหาย กินแล้วไม่ติดพิษด้วยนะคะ นี่ ถ้ามาอะไรไม่ได้ไปสำรวจอย่ามาสำรวจ ก็ช่วงนี้โบอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะลงไป2คลิปเลยนะ ชดเชยค่ะ ชดเชย ปึ๊บ แผะ อย่างเงี้ย จะขึ้นไปยังไงอะเนี่ย มอดนี้เขาดีมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่มีเนื้อซอมบี้เยอะอย่างแบบโบนะคะ ก็นำไปเผาได้เลยนะคะ นี่นะคะได้มา7แล้ว มันเริ่มหิวแล้วค่ะ ปัก เราจะขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างรอมันหิวนะคะ ไม่หิวสักทีหนึ่งโบจะมาอีกอันนึงนะคะ คือโบอ่ะ จะอธิบายให้ฟังว่าพอโบลงหมวดนี้ แล้วทีนี้โบก็ ตายนะคะ เพราะถูกซอมบี้เหล็กไล่ ตีนะคะ ตายเลย แล้วของไม่ตกค่ะ เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะ ปึ๊บ บุ๋ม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  ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ ไม่ได้ไปปรับอะไรเลยมั้ง ไม่รู้ ปึ๊บ มันหิวนี่ นี่นะคะก็เริ่มแล้ว ดูสิว่าของมันจะตกหรือเปล่านะคะ ขอขึ้นไปหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ จะดึงดึงดึงจะดึงดึงดึง เอือ ของไม่ตกค่ะโห ของเขาดีจริง ก็นี่ไงค่ะ ก็วงมาตรงนี้แหละ โบก็นึกว่าตอนแรกของตกเห็นเดวิลหล่นอ้าว ซะงั้น ไม่ตก ก็ งงๆเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันนะคะ เวลาตายของจะได้ไม่ตกด้วย โอเค เราไม่ต้องกินที่ดูแล้วนะคะ ก็คือว่ากินแล้วมันไม่ติดพิษนะ เหมือนเนื้อวัวธรรมดาแหละ ก็สำหรับวันนี้นะคะ โบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกับการรีวิวช่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย